การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนา ในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการสืบสานประเพณีกินข้าวใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่าน ได้เสียสละและให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ ขอรายงานสรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการพอสังเขปดังนี้ ประเพณีกินข้าวใหม่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง เป็นพิธีการที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นพิธีเส้นไหว้บรรพบุรุษผีบ้านผีเรือน ก่อนที่จะ ก่อนที่เจ้าบ้านจะกินข้าวใหม่ ที่ทำได้ในปีนั้น ต้องทำพิธีกินข้าวใหม่ โดยเส้นไหว้บรรพบุรุษเทวดาผีบ้านผีเรือน ซึ่งเป็นไปตามประเพณีของชนเผ่าในการกินข้าวใหม่นั้น จะมีอาหารหลักดังนี้ คือ หนึ่ง มีข้าวใหม่ สอง มีต้มพันปี ต้มหมูใส่ผักเขียวนะครับ ก็เรียกต้มพันปี สาม ต้มสมุนไพร ต้มไก่ใส่สมุนไพร น้ำข้าวจากข้าวใหม่ ห้า น้ำพริกหมู โดยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีกินข้าวใหม่ จะดูกระดูกไก่ที่ทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้ เพื่อเป็นการทำ ทำนาย ในการประกอบกิจการ กิจการทางการเกษตรในปีต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาถึงความสำคัญของประเพณีดังกล่าว จึงได้จัดโครงการสืบสานประเพณีกินข้าวใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีกินข้าวใหม่ สอง สาธิตการทำข้าวใหม่ สาม สาธิตในการต้มไก่สมุนไพร สี่ สาธิตการต้มพันปี ห้า สาธิตการตำน้ำพริกโม้ หก การเสวนาให้ความรู้ ของประเพณีกินข้าวใหม่ เจ็ด เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและประชาชนที่เข้าร่วมโครงการกินข้าวใหม่ร่วมกัน เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีของชนเผ่า ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ที่ควรได้รับการสืบทอดให้แก่คนรุ่นหลังต่อไป บัดนี้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล คีรีราษฎร์ ท่านกำนันตำบลรวมไทยพัฒนาท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ท่านผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาท่านผู้ใหญ่บ้าน ในเขต ตำบลรวมไทยพัฒนาทุกท่านนะครับ ตลอดจนเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชน ในเขต ตำบลรวมไทยพัฒนาและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ครับ ครับจากคำกล่าวรายงานของท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนานะครับ ก็ทำให้ทราบว่า ประเพณีกินข้าวใหม่ม้งนั้นก็ถือว่าเป็น วัฒนธรรม ประเพณี อีกประเพณีหนึ่งนะครับที่ เป็นประเพณีที่สำคัญนะครับของพี่น้อง ม้งของพวกเรานะครับ เนื่องจากว่าประเพณีกินข้าวใหม่ม้งนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นการ ไหว้บูชา บรรพบุรุษ ผีปู่ผีย่านะครับของพวกเราที่ได้ คุ้มครอง ดูแลพี่น้องม้งของพวกเรา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่พวกเราได้ประกอบอาชีพทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องม้งหรือว่าพี่น้องภาคไหนก็แล้วแต่การให้ความเคารพ ให้การบูชานะครับบรรพบุรุษนั้นก็จะทำให้ ชีวิตของครอบครัว มีความสุขมีความร่มเย็นนะครับฉะนั้นในหนึ่งปีที่ผ่านมาที่พวกเราได้ประกอบอาชีพหาเลี้ยงชีพนะครับโดยเฉพาะการปลูกข้าวนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนไทยมาช้านานนะครับ การจัดโครงการในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนาได้ให้ความสำคัญนะครับในการที่จะอนุรักษ์สืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้ให้กับชนรุ่นหลังได้เรียนรู้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการมาพบปะนะครับแลกเปลี่ยน ทราบว่ามีพี่น้องประชาชนทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็หวังว่าโครงการสืบสานประเพณีกินข้าวใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้การจัดงานในโครงการครั้งนี้บรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการนะครับและก็ขอให้ผู้เข้าร่วมงานนะครับได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ในครั้งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิด โครงการสืบสานประเพณีกินข้าวใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ก็ ส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับเยี่ยมชมนะครับ จุดแต่ละจุดตั้งแต่ขั้นตอนในการนะครับ ปลูกข้าวนะครับ ตลอดจนนะครับได้ได้ข้าวใหม่นะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เต็นท์นิทรรศการประเพณีกินข้าวใหม่นะคะ นิทรรศการในวันนี้นะคะ ก็จะมีประวัติความเป็นมาของประเพณีกินข้าวใหม่ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะคะ ค่ะ ประเพณีกินข้าวใหม่นะคะ เป็นประเพณีของชาวเขาเผ่าม้งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ เพื่อเส้นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ตลอดจนผีสางเทวดานะคะ ให้มาร่วมกินข้าวใหม่ด้วยกันค่ะ เป็นความเชื่อนะคะที่ถือปฏิบัติกันมานะคะ ว่าการเส้นไหว้ดังกล่าวนะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และก็พืชพันธุ์มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จะเป็นขั้นตอนการคั่วข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่นี้ก็จะคือข้าวไร่นะคะ ก็จะมีน้ำนมนะคะ หลงเหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวเปลือกที่ได้นะคะ มาใส่ในกระทะใบบัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ บุคคลที่คั่วข้าวนะคะ จะต้องมีความชำนาญแล้วก็ใจเย็นนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการคั่วข้าวนี้นะคะ จะใช้เวลาในในการคั่ว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ข้าวเปลือกแห้งนะคะ หลังจากที่เราตำข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเมล็ดข้าวใหม่นะคะ มาใส่ในกระด้งนะคะ แล้วก็จะทำการฝัดข้าวค่ะ
อันนี้ถนัดตามนี้ตรงนี้ อันนี้เขาต้องตามตรงกลางอย่างเดียวนะ
ต้องตามตรงกลางอย่างเดียวไหม
แรงไปก็ไม่ได้เดี๋ยวหัก
มันมันมันจะกระเด็นออกใช่ไหม แล้วก็มันหักด้วยเม็ดไม่สวย อันนี้แสดงว่าตำ
อันนี้ตามเสร็จแล้วต้องมาฝัก
แล้วก็ฝัก
ส่วนมากเขาจะเอาเอาเอาตรงกลางอย่างเดียว
เดี๋ยวผมจะฝักให้ดู
เออลองดูท่านนายกลองดู